นี่ นี่
โย นั่งตอนนั้น
นี่
ฮะ
อืม
เอาหน้าแหล่ไปลุงก็ได้
ช่วยกันช่วยกัน เฮ็ดจั่งใดซั่นพี่น้องเอ้ย
มาใกล้ๆกับบ่ได้เนาะ
เพิ่นจัดจัดระเบียบให้เพิ่นแล้วเด้
ตักเข่าบ่นี่โอ้ อ๋อพี่น้อง
เออจกแต่ทง ทงส่งอยู่เจ้อ สิบ่มีเงินหรอกว่าติ โอ้ยเมื่อยนำพ่อค้าแน่เนาะ โอ้ยบัดหน้าก่อนข่อยก็สิได้อัน
เราน้อยๆก็หลายศอกเติบเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ น้อยแต่เราเข้าสิได้นี่
ว่านั่นน่ะ
โอ้
บ่ไหวเด้เดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ย
เอาก็
บ่ได้บ่ได้พี่น้องขาดทุนแล้วบาด ตายคักเนี่ย
อืม
น้องก็น้องก็ชื่ออยู่บ้านดงคือกัน โอ้ ห้านนี่เด้เนาะผู้ถามกล้าเพิ่นปะ อืมได้ว่าห้านเดียวกันปะจ๊ะแต่ว่าเพิ่นว่าห้านเดียวกันนี่
นี่ก็แม่นเหมือนกันบ่นี่ โอ้พี่น้อง
แต่ละหม่องนะ
อ๋อ เอา หลายศอกเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ คนนี้กราบสวัสดีและสบายดีเด้อ <coughs> พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางลุงหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหนวด พาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ เพื่อนของน้องน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นตักข้าว อืม พี่น้อง โอ้เพิ่นฮู้เอา ซี่เนาะนี่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหมองเป็ดเป็นเจาะเด้อพี่น้องแต่ว่าแต่ อืม เพิ่นฮู้เอาเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจังจังได้หลาย มันไม่เป็นกลางพี่น้องเอ้ย เขามันเป็นกลางเนาะโอ้เพราะจังว่าคือหลายแล้ว ทั้งเขารีบเขาวิจังสารพัดทั้งกลาง อืมเพิ่นเฮ็ดเอาแบบนี้เนาะนี่ อืม อืม
ขาดทุนขาดทุนเดี๋ยวนี้ โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
งบเงียบอยู่เฮ็ดจังนี่เบิ่ง
ฮะ
สบายดีเด้อบ่ตูนเด้อ
โดยสำบายดี
เด้อ
พอดีแล้วมานี่ก็ อ่าพอได้น้องเพิ่น ให้เข้า
บ่
แม่น
อืมได้สอบแล้วนี่
ก็หาก็ให้เพิ่นสิให้ไว้ก่อนแหละ อ่าแล้วจังค่อยมัดแล้วโจมลง
อืม
มัดแล้วโจมลง
โอ้ยโอ้ยอ้าวสนไม้ตั้งหัว
อืม ให้มันเหลือน้อยนะถ้าว่ามันกระสอบบ่พอก็ก็ซื้อมาก็จังว่าโอ้ยบัดน้องเพิ่นไปซื้อบ่ว่าสอบหนึ่ง
อื ม
สามพันหนึ่ง
จะไปซื้อสอบใช่ใช่
ฮะ
ฮะ
บ่าวตูนบ่าว้ตูนมีเงินหลาย
โอ
ขายถูก
<laughs> จะเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งอันหน้าตาคนซื้อบ่
โดย
อ๋อ ว่าบ่แม่นนะก็ว่าโกงกันเด้นี่เนาะ
เกินกันคักแล้ว
อืม
ห้องน้ำไปขี่ไปซื้อขี่รถจักร
อืม
ค้าขายบ่เท่าเทียมกันเนาะ
เขาขายถูก
อืม
ค้าขายบ่เท่าเทียมกันเลยว่ะ
โดย
ขี่รถจักรไปซื้อน่ะเพิ่นขายให้ถูก
โดย
บัดหน้าอ้ายสิขี่รถถีบไปเด้อ
อืม
เพื่อเพื่อเพิ่นขายให้อ้ายสอบหนึ่งสองพัน
อืม
สองหนึ่งพันหนึ่ง
อ่า
ได้ได้ได้จักสอบแล้วนี่
โอ้ก็หลายเติบไปลุงเอ้ย
สามสิบแล้ว
อืม
สามสิบแล้ว
อืมหลายเติบเลย
โดย
อืมคำว่าข่อยว่าเบิ่งสิหลายหลายนำเขาลี่
อืม แม่นข้าวมันก็บ่ได้ว่านั่นแหละ
<laughs> เขาบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
แม่นแม่น
ความละเอียดมันน่ะที่ว่าเขาเขาที่ว่า เอิ้นหยังไงเขาตึงกันบ่
ข้าวข้าวตึงข้าวรีบ
แม่นเขาตึงมันบ่ได้
ข้าว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
แม่นข้าว
มันก็เลยคือหลายพี่น้อง
เห็นบ่เวลาอันเพิ่นตำหรือว่าเพิ่นผัดน่ะกองจุนพูนอยู่
แม่น
อันที่ว่าข้าวรีบน่ะ
มันจะครึ่งต่อครึ่งบ่ได้นี่นะทั้ง
แม่น
รีบบ่ว่าแล้วทั้งอันห่วงที่เพิ่นฮูดน่ะก็ยังอยู่เด้
แม่น
<laughs>
แต่ว่าถ้าว่าคัดคัด อ่าเอาแต่เม็ดแบบมัน
เขาตึง
ตึงๆเต็มๆเนี่ยนั่น บ่บ่ได้ได้ปานนี้ลูก
แม่น
นั่นแหละ
เพราะว่า เขารีบกับเขาอันที่ว่ากับเป็นห่วงที่เพิ่นฮูดมันขาดน่ะ ว่าง่ายครึ่งต่อครึ่งแหละ
อืมแม่น ของแข็วเนาะ
อืม ฮ้อนเหือแตกเหือแตนเนาะเพิ่นก็
เออปกติแหละเนาะ
อ้า คายเนาะกุบกุมออกมาพี่น้องเอ้ย
บ่เต็มหน้าเต็มตาข้อยนั่น
อืม เพิ่นอยู่ข้างในจักสิจั่งใดแหละ
หายใจบ่ออกหรอก
อืม
ยังดีแต่ว่ามันล้มมาแล้วลุงเอ้ย
เพราะว่าลมมื้อนี่
แม่น
ถ้าบ่ลมนี่โอ้จะนึกภาพเนาะ
แม่นอย่างนี้นะ ข้อยว่า มีแต่ว่าน้องเพิ่น
อา ถ้าว่าฝนตกนี่บ่อยากนึกสภาพข้าวเพิ่นเนาะสิออกงอกก่อน
นี่แล้วข้อยยังคิดอยู่น่ะลุงเอ้ย
อืม
เบิ่งมัน ครึ้มเลย
ข้าวข้าวเพิ่นออกงอกนี่เป็นเรื่องอีกเด้นี่
ฝนตกเนาะ บ่แห้งแล้วว่า
เฮ้ยแฮ่งน้อยมันแฮ่งตื้มแน่เนาะ
อันได้แล้วบ่ลุงอันรถ อันเว้ายาวเพิ่นตามมาเมื่อวานนี่
ได้แล้ว
มาจักโมง
ตอนแรกว่านัดกันว่าเที่ยงประมาณเที่ยง
อ๋อ เออๆๆปรับหน้าดินนี่แหละพี่น้องมาแล้วบัดนี้ มีแต่ว่าห้องน้ำนี่ตัวเพิ่นขุดนี่แหละเนาะเฮ็ดแนวใด
เพราะว่า เอ่อดินดันดันดันมันคันได้ไปไว้ บ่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 ถมดอก ก็สิดันแบบ
เปียดเอาเนาะ
แม่นแล้วว่าไงแปะแปะป่าอันปากคุมนี่ มื้อนี้จังไดก็ได้ดันพี่น้องเลยเพราะว่า รถ
ได้อยู่ดอกเตรียมเพิ่นไปคุยกันว่าได้แล้วก็
แม่นเพิ่นมาเบิ่งเรียบร้อยเมื่อวานนี่ ต้อง
เพิ่นว่าในราคาเท่าไหร่
สองล้านแปด
สองล้านแปด
แม่น
เอาโอ้ย
ถูกหรือแพง
ฮอดสองล้านแปดพู้
แม่น
บ่ว่าลูก
สองล้านแปดว่ายาวว่ะ
อันช่ำนี้ได้
แม่น
คือแพงแท้
มึงว่านะเฮาหลุดบ่ได้
โอ้ยก็แม่นอยู่ลดบ่ได้ก็มัน มันแทบสิบ่ได้ลั่นอิหยังเลยเด้
แม่นโอ้ยถึกเลขเพิ่นว่าสามล้านปลายเพิ่นว่ายาวว่ะ
ป๊าดโธ่
อืม
เห็นว่าก็ได้
อืม เพิ่นว่าสามล้านปลายเพิ่นเด้ นี่ว่ายาวต่อได้สองล้านแปด แต่ที่ เราก็อาจจะเกิดจากว่าบ่มีรถนั่นแหละ
เว้าเอา
แม่น
โอ้เห็นว่าก็เนาะบ่ว่ารถหลวงหลายบ่ได้ถามเจ้าใหม่นะบ่
อาจ เราไปหลายหม้องในวานนี่
บ่
แม่น
ได้สองล้านแปดเพิ่นลดให้บ่น่ะ
แม่น หลุดหลุดได้สองล้านแปดน่ะ
เบิ่งมันพื้นที่มันส่ำนี่แหละนูนก็แค่ว่าปักนูนตัวนี้ลงมา
อืม โอ้
มาค่อยทางนี้ลงมาแบบนี้
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอะน่ะ
เอามันยางมามัดปากกระสอบ
อืมโอ้ใช้ยางด้วยน่ะบ่ได้ใช้ไอ้ตอกเนาะ อืม
ยางมาดี
โอ้พี่น้อง ใช้ยาง ใส่ ยางในรถ ปาดอ่า หม้องมัดปากกระสอบเนาะ คือบ่ใช้กรรไกร
บ่มี
อืม บ่มีกรรไกรติเอ้าพ่อกับแม่เจ้าเด้ซะ
ไปโรงหมอละ
ไปโรงหมอ
ไปกวดละ
อ๋อแม่ไปไปกวดอยู่ไสน่ะ
อยู่เซโปน
เซโปน
โดย
ไปกับไผ
ก็พอ
ไปสองคนนะ
โดย
อืม ไปสองคนติ อ๋อข้าวนี่ไผสิยกมานี่น่ะ
น้อง
น้อง
โดย
ป๊าดโอ้ ก็นึกว่าเจ้ายกเลยนี่น่ะ
ยกคือกัน
ยกคือกันอีก
โดย
ยกที่ได้ชอบน่ะ
หาศพ
ทีเดียวนะ ยก
บ่ ยก
<laughs>
ยกคือ
เออเอาข้าวให้เด้อเด้อเดี๋ยวลุงหนวดสิช่วยคนให้ดอก
โดย
เอาแม่ลุงเดี๋ยวนี้เอาแม่
แต่ว่า ฮะ
เอาแม่ ไป
อ่ะ
เออไป
เนาะ
ช่วยน้องเพิ่นจักหน่อยแม่
เพราะว่า
นะเฮาจับกล้องให้
ลุงหนวด ว่าน้องเพิ่นก็
เออ ดีแล้วมาช่วยกันเฮา
เพราะว่า ถ้าว่าเพื่อเพิ่นให้แล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าไอ้ลุงหนวดขึ้นเนี่ยก็คือที่ นั่นนี่พี่น้องเพราะว่าเสียมาตัวเดียว
อืมเบิดแหละ
ยังอยู่ห้องนี้อยู่
ยังอยู่ <laughs> เออบ่แม่นหยังยามมันคล้ายๆเนาะ
เออ เพื่อจะกลับเมื่อได้บัด
แม่นแม่นแม่น
กลับเมื่อกลับมากราบขอโทษขออภัยทั้งพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ที่ว่าบ่ได้ขึ้นไปทางเราเราเขาเพิ่นเนาะ
โดย บ่เป็นหยังเฮาก็ช่วยเพิ่นโจมทั้งลุ่มนี่ก็ได้
ตายพี่น้อง ว่าจะซอยที่ว่า
อืม
ส่วนไหนที่เราซอยได้เนาะ
แม่น
เอ้า
อืม
มาหามบ่ดีว่าได้เลยนี่ ฮะ ยกไปยกมันเอ้าจ้ะเอายกไปยกมันไปแบกยกขึ้นรถเลย
ได้ได้น่ะโอ้
อึ๊บ
แม่
อึ๊บเอา
แม่ แม่
โย นั่งตอนนั้น
แม่
ฮะ อึ๊บ
อืมเอ้า
หน้าแหล่ไปลุงก็ได้
ช่วยกันช่วยกัน
เออ
เฮ็ดจั่งใดซั่นพี่น้องเอ้ย
มาใกล้ๆก็บ่ได้เนาะ
อืมเพิ่นจัดจัดระเบียบให้เพิ่นแล้วเด้
ครับ
อืม โอ้โห เออ เอ้ยอย่าอย่าอายอย่าเฮ็ดเนี่ยมัน อันอายน้องเพิ่นเด้ลุงเอ้ย
เนาะ
โอ้ย
ครับ
อืมสันใหญ่ซ้ำจังสิอันนั่นอยู่บ่ได้เด้ น้องเอ้ยอยากอายเพิ่นเด้บ่ <laughs>
อ๋อยอมรับว่าแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ที่ว่ายกเข่า
อยู่ เข้าไปพูดอยู่ภูใกล้กว่านี่
บ่
หนูขึ้นภูยาวๆนี่
โอ
เพราะว่า
้
สอบ
อือๆๆ
ในบ้าบ่
อืม
อึ๊บ
โอ้ย
พี่น้อง
ประมาณจักโลน่ะลุง
บ่ต่ำกว่าสามสิบห้าโล
อ๋อต่อสอบ
สอบ
แต่มันเป็นข้าวข้าวข้าวลีบนำแน่เนี่ยเนาะ
แม่ อุ้ยคำว่ามัน หนักกว่านี้
โดย
แต่ว่ากะเพราะว่ามันเขาอีกหลาย
อืมๆ เพิ่นพัดครึ่งต่อครึ่งนั่นแหละ เบ้ย
เอ้าปิดปากว่าทั้งเดียวกัน ผมเป็นยังเนาะ
ได้อยู่ดอกอืม
เพราะว่าที่
ฝนจะตกเด้อเนาะ ฝนตกนี่พอแห้งแล้วข้าวสิออกงอก บ่ได้เด้เฮ้ย
ถ้าฝนตกนี่ ยังนึกจะภาพแล้วก็จะได้หาปลาบัด ไอ้บ่
อืม
อึ๊บ
โอ้ เออ
โอ้หนักต้องสอบกันหนักเลยนี่
หนักบ่ เออสุดแล้วลุงเอ้ย
ว้าต้องสอบหนักหนักสอบเบาดิ จงเว้ย
เอามาเปลี่ยนกันลุงเฮาบาดนี้อ่า มาเปลี่ยนกันบาดนี้ เดี๋ยว
ลุงนวดเมื่อยแล้ว
เออลุงหนวดเมื่อยแล้ว
เหนื่อย
นั่งเลยพี่น้อง
เออ อ่าน้ำยังเมื่อยเลยว่าซั่นเอาคำเมื่อยแล้วมาเปลี่ยนกันมาเดี๋ยวสิช่วยโจมมาเออ
เพราะว่า มันออกกำลังกายเนาะ
โดยโดยเอาเอาลุงนะเออเอา
อ่ะ
มา
อ่ะ
งานนี่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอไปพี่น้องหายใจเมื่อยจังหน่อยเพราะว่าทางหนวดบ่ได้ค่อยยกดนเนี่ยพี่น้องก็เลย
เออกินน้ำนี่
เวลาเฮาน่ะมันเหาะ
เปลี่ยนกันนี่ละช่วยกันเนาะ
เดี๋ยวจะสอบเดี๋ยวสี่หา
เบิ่ง โอ้ยโจมไว้ใช่เนาะไว้ไว้น้ำมูลบ่
โดย
ฮะ
จมกินเหล้าคือเก่าบ่เอาไปใช่นั่น
โดย
ไปแล้วไปแล้วก็ไปตัว
อ๋อ ไปแล้วคนละทางเอาพี่น้องเอาเอาไปไหนบาทนี่อ๋อ
โยเนาะไปขายได้ก่อย
โอ้
โจมลบแต่ละแต่ละเทื่อก็ยังเอาไปขายเนาะ
อันนี้โอ้ยลุงหนวดยังเบิดแล้วลุงหนวดอ่ะ
ฮะ
เบิดแล้วลุงหนวดอ่ะ
เอาไว้นี่ก็ได้บ่
ลุงหนวดขายข้าวจนเบิดเหล้านึง
ว่าเด้อเออก็เห็นตัวตักอยู่นั่นแหละได้ได้จักแล้ว
ฮะเงินล้านไป
ได้จัก โอ้โลเท่าไหร่ลุงทางบ้านเท่านั้น
หกพันกีบ
หกพันกีบ
แม่หลายเที่ยวขายเด้ขายบาทละสิบสอบบาทละเจ็ดแปดสอบ
เจ้ายังมีเขาขาย
เบิดแล้วบาทนี่
เนาะเจ้ายังมีเขาขายอยู่
บาทนี้เบิด เบิดคักอีหลีบาทนี่
บ่
โดย
ก็ประมาณสามสิบปลายโลคือจะว่าแหละ
แม่นเออเนาะอืม
ยอมรับเลย
อ๋อเอ้ยโอ้ยแข็งแรงเนาะขนาดว่าเพิ่นขาดเลือดเด้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะบ่ตูน
ด้วย
น่าว่าขาดเลือดเด้นี่น่ะ
โอ้ยเอาไปตัวนี้พิเศษเรื่องนักแต่ตัวนี้ <laughs> โมเมนชอบนี่บ่เพิ่นมาเจียวไปขายนี่โอ้นักบ่มู่ตัวนี้
อ่ะ มีนักมีเบาข่อยเว้าอยู่
ไปพอบาดนี้รอให้น้องเพิ่นนั่นอ่าตักให้แล้วก่อนเนาะลุงเนาะ
เนาะได้ๆอ่ะโอเคโอเค
อ่ะขอบใจหลายๆลุงขอบใจ ตามชอบเติบหนึงอยู่
จักข่อยยกได้จักสอบกินสิบ่สู้น้องน้าเพิ่นเนาะ
น้องน้องเราซอยไปเช้านี่ก็ได้ว่าซั่น
อืม
อ่ะโอเคน้องมีแต่ว่าน้องตักถ่ามัดถ่าเด้อ
โดย
เดี๋ยวจะให้ผู้หลายคนอยู่หรอกมาช่วยกันนะเดี๋ยวต้องค่อยยกช่วยเนาะ
โดย
ไปจังบัดนี้ไอ้ล่ำลาก่อนเป็นนี่เด้ออยู่ดีมีแฮง
อืมพี่น้องก็ยังหลายเติบผู้อื ยังอยู่ประมาณ ห้าหกสอบเนาะได้บ่ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ติมนะพี่น้องเพราะว่า ก็เรือเรือหลายอยู่พี่น้อง
เหลือหลายไฟสิเพเบรกแทบ
ใช่ไหม
<laughs> ตายเลยคอยลุงเอ้ย
แม่นว่า พี่น้อง
ใส่เข้าเครื่องเพกันคนเจ็บนี่มันเพเด้
โอ้ เพราะว่า อัน คายเลยพี่น้องก็อยู่ข้างใน คายแบบนั่นเลยเลยนี่ เออเบิ่งหน้าน้องน้ำพู้น โอ้แต่เพิ่นแข็งแรงดีเด้อพี่น้องเอ้ยประกาศว่าเพิ่นว่า เพิ่น ขาดเลือดหรือว่าผอมเนี่ยนี่คำว่าเพิ่นแบบสมบูรณ์นี่โอ้ยเพิ่นยังสิแบบ แข็งแรงกว่านี้ อ๋อ พ่อกับแม่เพิ่นได้ไปนั่นไปหาหมอเนาะ
โดย
บัดนี้ตอนนั้นลงมานี่ หายไปแล้วเดี๋ยว ให้ ทางทีมงานเพิ่นมายกซอยอีกรอบ
โดย
เนาะ
โดย
เพราะว่าให้เพิ่นหายไป ก่อนพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมิตรเขาครับ พี่น้อง พี่น้องเพิ่นเห็นบ่เนาะมื้อในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันมันคือซุ่มตัวนี้ หรือว่าเขายังบ่ทันแห้งบ่
โดยยังบ่ทันแห้งบ่ได้ตาก
อ๋อ
เพิ่นเวลาอยากตำตากก่อนจั่งตำ
อ๋ออันบ่ตกหนาวติ
อื้อ
บ่ตกหนาวบ่
อืมกัน
อือทางบ้านลุงนี่คำบ่แห้งนี่กองซี่นี่ เขาจะตกหนาวเลย
โดย
เพิ่นเพิ่นคือบ่สีเอา
สี บ่บ่ได้สีบ่มีเงิน
อ๋อเอ้า
คันเวลามีเงินสีคือกัน
อ๋อ
คันเวลาบ่มีเงินตำเอา
อ๋อ
ส่วนหลายหลายตำโดย
ได้ตำติ อันสีนี่สอบเท่าใดน้อง
เห็น สอบสาวพัน
สอบสามพันนี่เอาหำบ่
บ่
บ่ได้เอาเอ้า
บ่เอา
บ่ได้
เอาแต่เงินซื่อ
บ่ได้เฮาบ่ได้เอาหำเฮาก็ยังเสียเฮาสามพันหมดน่ะ
โดย
เอ้า เนาะพี่น้อง แต่ละหม้องแต่ละพื้นที่ก็ บ่คือกันพี่น้องเอ้ยแบบเดียวกับทางน้องน้ำเพิ่นไปซื้อกระสอบเนี่ยบาตูนได้ไปสอบสอบ ห้าพันกีบน้องน้ำไปสอบสามพันกีบพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้กัน สีขาวนี่อยู่บ้านน้องหนวดนี่ ถ้าเฮาสีบ่ได้เอาห้ำนี่ บ่ได้เสียเงิน
โดย
เฮาก็เอาเข้ามาปกติถ้าเฮาเอาเงินน่ะเสียสอบละสามพัน
อื้อ
แต่ว่าเฮาเฮาเอาห้ำมันนะ ตักแต่เช้าบ่นี่
ตักแต่เช้าแล้วกินข้าวกินน้ำตักข้าว
อ๋อตักผู้เดียวเลย
บ่ อีพ่อ อีพ่ออีแม่นะ
อ๋อตอนที่ว่าเพิ่น
อีแม่ไปประมาณสิบเอ็ดโมง
อ๋อตักตอนที่ว่าเพิ่นตอนนั้นเพิ่นซอยก็ซอยไปช่วงอ่าช่วงหนึ่งเนาะ
โดย
อ๋อ อ๋อโตเริ่มคายเลยพี่น้องไอ้ขนาดว่าลุงหนวดอยู่ข้างนอกน้องน้ำเพิ่นจักสิเป็นจังได <laughs> ยังแต่เมินขึ้นตามโตเพิ่นบาดนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขนาดว่าลุงหนวดเพิ่นคายบ่ได้เพราะว่าเขาที่ว่ามันมันเฮาปะไว้ในเล้านี่เข้าคายมันอยากหลายอยู่แล้วเนาะ
โดย
บ่คือเขาที่เฮาเอารถปั่นมาใหม่ๆหรือเฮาตีมาใหม่ๆคายมันก็สิบ่ค่อยหลายพี่น้องเจ้าสิลงมานั่นน่ะฮะเจ้าสิลงมาแบบใดมาเดี๋ยวลุงขับก็ได้จ้ะเด้อ
อย่าอย่า
ฮะ
ลุงบ่แพ้
มาเดี๋ยวเบิ่งไปแบบว่าลุงบ่แห้งไหมเอาพี่น้องไปทางไหนรถเฮาใช้พี่น้องอึ๊บ
ป้าป้าอยู่รูปนี้นะ
พี่น้องเออบ่ถิ่มว่าแตกตุบเลยได้ไดเนาะเอออ่ะใส่ปั๊บพี่น้องเห็นบ่ครับโอ้ยถือเบื้องบ่เคยบ่เคยใช่พี่น้องโอ้โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยเบื้องบ่เคยในจักหน่อยก็เลยฮะบาดนี่เอ้าอึ๊บพี่น้องมันเห็นเห็นน้องน้ำบ่เนาะมืดได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอามาอึ๊บเพราะว่าข้างนี้บ่เคยปานใดพี่น้องเอ้ยตัวนี้อ๋อธนบัตรเนาะเดี๋ยวธนบัตรก่อนทั้งเมื่อยทั้งร้อนทั้งคายพี่น้องบ้านยังดีแต่ว่าบรรยากาศบ่บ่มีแดดมื้อนี้บรรยากาศแบบฝนสิตกตามเบิ่งนี่ตามที่ลุงหนวดเบิ่งได้ฮะมีแต่แล้วสอบนี่อากาศลุงหนวดอากาศสิได้ขอจบคลิปเลยเนาะ
โดย
ให้น้องน้ำมันพักผ่อนก่อนจักหน่อยพี่น้องเว้ยเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดมาแต่เช้าเนาะข้าวเพิ่นเที่ยงเพิ่นก็อ้าวน้องน้ำกินข้าวแล้วบ่นี่นะ
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ทันหิว
ยังบ่ทันหิว
โดย
อ่าเถอะพี่น้องมามาเดี๋ยวก่อนอึ๊บอ่าอึ๊บโอ้โห
อย่างนั้นนะสบายดีเด้
เด้อสบายดีเด้อลุงเพิ่มเด้อ
อโดยโดย โดยโดยโดยยังยังบ่ทันได้แล้วอยู่บ่น่ะ
ยัง
โอ้ยคือว่าเล่าน้อยๆนี่คือว่า
ท่าลุงอยู่
ถ้าถ้าอ้าย
ท่าลุง
โอ้ถ้าลุง
ถ้า
กำลังนะ
ถ้าลุงเฮิมบ่
โอเคโอเคเดี๋ยวสิหา
โดย
อืมเพิ่นบ่จักชื่อเจ้าเด้
มาเดี๋ยวสิให้ ให้ให้ก็
อืม ฮะทางกาเดี๋ยวลุงหนวดสิได้จบคลิปเลยเนาะมีแต่ให้ทางน้องน้ำอ่า
มา
ลำลาทางพี่น้อง เอฟ ซี เลยเนาะ
สบายดี
เลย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  อ่าเถอะพี่น้องเว้ยก็ แต่คลิปนี้ก็ ตัวเมื่อยพี่น้องหอบอยู่เว้ย ลุงหนวดก็ได้หอบคือกันเพื่อนเพื่อนพี่น้องเว้ยเพราะว่าคาย คายคายเขามันหลายแล้วมันเป็นเขาที่ว่ากองไว้แล้วเขามัน มันสิคายแบบมันสิหลายกว่าที่ว่าเราตอนที่เอามายังดิบๆนี่พี่น้องเอ้ย บัดทีนี้นะคายมันมันละอุละแบบเต็มเลยกับต้นโตนี่แบบ น้องน้ำเพิ่นจักสิเป็นจังไดพี่น้อง <laughs> นี่นี่เราก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะก็อ่ะมีแต่ ถ้าคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็สิได้ขอจบคลิปเลยพี่น้องเนาะก็ อ่าท้ายคลิปนี้ก็มีแต่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเนาะเพื่อว่าลุงหนวดก็สิได้มี กำลังใจ ถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆ ให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆเนาะก็ก่อนอื่นก็ฝากขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามา อ่าเบิ่งโดยบ่ข้ามบ่เอ่อบ่ข้ามโฆษณาและ อ่าให้กำลังใจลุงหนวดมาตลอดเนาะก็ ถ้าว่าลุงหนวดเว้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็ สิไปเนาะบัดนี้จบคลิปเลยพี่น้องเมื่อยหอบเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆเนาะก็ สำหรับคลิปนี้เด้อบ๊ายบาย